สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพบกับรายการสามัคคีประชาชนประจำวันอังคารนะครับ ซึ่ง ทุกวันอังคารก็จะคุยในมิติด้านเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแล้วก็ภาคสังคม เราคงปฏิเสธเรื่องการเมืองไม่ได้ แต่การเมืองเวลานี้เข้าใจว่าในการแก้ปัญหาของคณะคสช.โดยภารกิจพิเศษ ความมั่นคงของประเทศ มีการดำเนินการอย่างแข็งขัน แต่เวลาเดียวกันเรื่องเศรษฐกิจก็เป็นประเด็นให้เกิดปัญหาอยู่ในเวลานี้ก็คือความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่เป็นประเด็นใหญ่ ในเวลาเดียวกันมีการวิเคราะห์ว่ากลุ่มเศรษฐกิจใหญ่จะได้รับผลกระทบน้อย ในขณะที่ขนาดกลางและขนาดย่อยได้รับผลกระทบหนัก และวันนี้ก็มีข่าวสองข่าวนะครับที่เป็นข่าวสำคัญและทำให้เราเห็นความแตกต่างอย่างมากก็คือ ข่าวเกี่ยวกับ 50 เศรษฐีไทย ประจำปี 58 จากนิตยสาร Forbes Thailand นะครับ จัดอันดับ 50 อันดับเศรษฐีไทย รวมเงินในความร่ำรวยกว่า 3 ล้านล้านบาท แต่ในเวลาเดียวกันก็มีข่าวสลดใจมีการฆ่ายกครัวของตัวเองนะครับ 4 ศพ ยืมเงินเพื่อนมาเลี้ยงลูกเมียเมื่อสุดท้ายแล้วก็วางยา จากนั้นก็ ฆ่าครอบครัวตัวเอง 4 ศพนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้เราเห็นว่าประเด็นเหล่านี้มันเกิดขึ้นในสังคม ได้ยังไงนะครับ เพราะว่าผู้ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวก็เคย ทำงานอยู่ที่คลองถม ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ และตอนหลังก็มีปัญหาในเรื่องไม่ได้ทำงานมาตลอด 3 ปี ส่วนหนึ่งรวยที่สุด อีกส่วนหนึ่งจนถึงขนาดที่ต้องฆ่าตัวเองแล้วก็ฆ่าครอบครัว ความเหลื่อมล้ำตรงนี้สภาพัฒน์เคยหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็น แต่ถามว่าวิธีการแก้ไขวันนี้อยู่ที่ไหนนะครับ วันนี้ผู้ที่จะมาคุย กับท่านผู้ชมมี2ท่านนะครับ ท่านแรกท่านเป็น นักธุรกิจระหว่างประเทศ ท่านอมรินทร์คอมันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นคอลัมนิสต์เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวความทุกข์ร้อนของประชาชน อย่างใกล้ชิดนะครับ ท่านวัชระเพชรทองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปัญหาเวลานี้สถานการณ์บ้านเมืองเท่าที่ข่าวสารออกมาทั้งสองภาพภาพหนึ่งความร่ำรวยจนติดอันดับโลก อีกส่วนหนึ่งความยากจน จนพี่น้องประชาชนไม่สามารถจะมีชีวิตอยู่ได้ ปัญหาความเหลื่อมล้ำตรงนี้ในทางการเมืองมองยังไงครับ
ครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะครับก็คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงสังคมไทย
ครับ
ว่าบรรดา คนร่ำรวยนั้นก็ร่ำรวยมหาศาล
ครับ
แต่คนที่ร่ำรวยโดยสุจริตโดยชอบก็ ควรแก่การเคารพ
ครับ
แต่ประเภทที่ร่ำรวยโดยการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
อย่างเช่นพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ที่ร่ำรวยจนติดอันดับ 10 ของประเทศ
ครับ
ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ เขาได้เงินไปจากการ ที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี และได้ใช้ นโยบายของรัฐบาลของตนเอง ทำการทุจริตคอร์รัปชันเชิงนโยบาย และใช้กลไกราชการต่างๆในการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ หลายสิ่งหลายอย่าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโครงการประชานิยม ที่ หว่านลงไปยังพี่น้องประชาชน แต่ทุกโครงการทั้งหมด ปรากฏว่า พันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้ประโยชน์ ถึงขั้นที่คุณหญิงพจมานชินวัตร เคยพูดกับนายสนอเทียนทอง
ครับ
โดยท่านสนอ ต้องเรียกท่านนะครับเพราะว่าท่านอาวุโส ท่านนำมาเปิดเผยครับว่า คุณหญิงพจมานเนี่ยเคยบอกกับท่านสนอเทียนทองบอกว่า ทุกโครงการเนี่ย ต้องชักกลับเข้ามา 10% 10% ของทุกโครงการเนี่ย
โครงการครับ
ต้องนำมาเข้าพรรค ไทยรักไทยในขณะนั้น ท่านสนอเทียนทองก็ถามคุณหญิงพจมานว่าร่ำรวยอยู่แล้ว เป็นหมื่นล้านจะเอาไปทำอะไรอีก คุณหญิงพจมานก็ตอบว่า ก็มันเป็นธุรกิจ
ครับ
การเมือง ก็ต้องเก็บ 10% เข้าพรรค นี่คือความจริงที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า แม้ว่าท่านสนอเทียนทองจะ ทำไปทำมาจะไปอยู่ <laughs> ฝ่ายเดียวกับพันตำรวจโททักษิณชินวัตรก็ตามแต่ท่านได้กล้าพูดความจริงไว้กับ แผ่นดินนี้ ว่า อย่างน้อยที่สุดมีการชักเปอร์เซ็นต์ 10% แต่ว่า
ครับ
ในสมัยล่าสุดก่อนที่จะมีการรัฐประหาร บทนำของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเคยเขียนไว้ว่ามีการชักเปอร์เซ็นต์ในโครงการต่างๆของรัฐบาลสูงถึง 30-40% ก็มี ตรงนี้มันสะท้อนให้เห็นอย่างชัดเจนว่าโครงการต่างๆที่รัฐบาล ทักษิณหรือรัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนำลงไป สู่พี่น้องประชาชนนั้น ล้วนแต่มีผลประโยชน์ทั้งสิ้น และผลประโยชน์อันนั้นไม่ได้ตกถึงพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง กลับเข้าสู่หมู่คณะของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร รวมทั้ง เครือข่ายบริวาร ความร่ำรวยจึงไปกระจุกตัวอยู่ที่เครือข่ายบริวารของเขา ฉะนั้น ตรงนี้จึงเป็นปัญหามาจนถึงปัจจุบันว่าการทุจริตคอร์รัปชันโดยระบบทักษิณนั้นใช้กลไกของข้าราชการ กลไกของรัฐวิสาหกิจ แสวงหาประโยชน์เข้ากับตนเอง ในขณะที่ ความร่ำรวยอันนั้นเนี่ยเขาก็รวยขึ้นรวยขึ้นแต่พี่น้องคนจนเนี่ย ก็จนจริงๆ
ครับ
แม้ว่า จะมีการหว่านโปรยโครงการ SML ลงไปถึงระดับหมู่บ้าน ให้หมู่บ้านเนี่ยได้กู้เงินกันเอง
ครับ
แต่เป็นช่องทางให้เกิดการทุจริตเป็นจำนวนมาก ซึ่ง เมื่อ 2-3 วันก่อนได้คุยกับพี่น้องในภาคอีสาน
ครับ
พี่น้องก็บอกว่าโครงการเหล่านี้เนี่ยมีการทุจริต มากเหลือเกิน มันแก้ไม่ได้
อือฮึ
แล้วทำไมมันแก้ไม่ได้เมื่อคสช.เข้ามาในการที่จะ ป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ครับ
ต้องการที่จะจัดการปฏิรูปสังคมใหม่ จัดระเบียบสังคมใหม่ในหลายๆด้าน แต่ว่า แม้แต่ สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ก็ยังมีส่วนในการทุจริต
ครับ
ในขณะที่ตนเองนั้นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดถึง2ราย
ครับ
โดยการทุจริต ยาปราบศัตรูพืช ซึ่งท่านสส วิราชจันทร์พิทักษ์
ครับ
อดีตประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรท่านได้ออกมาแฉแล้วว่ามีสมาชิกสนช.2 คน ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
มีส่วนในการทุจริตโครงการนี้ ซึ่งปปช.เองโดยท่านอาจารย์ ณรงค์รัตน์อมฤต
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นกรรมการปปช.ท่านก็ออกมายอมรับล่าสุดในวันนี้ครับว่าผู้ว่าราชการจังหวัด ทั้งสองท่าน ซึ่งปัจจุบันเป็นสนช.นั้น มีส่วน อยู่ในข่ายที่ถูกสอบการทุจริตในเรื่องนี้จริง
ครับ ทีนี้ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องเจ้าหน้าที่ข้าราชการระดับล่างเขาดำเนินการท่านมีหน้าที่แค่เพียงดูแลประชาชนเนื่องจากประสบปัญหาภัยแล้งภัยน้ำท่วมอุทกภัยหรือภัยต่างๆที่เกิดขึ้น
ไม่จริงครับ เพราะว่าท่านเป็นคนเซ็นด้วยตนเอง
ครับ ครับ
นะครับ และ ท่าน อดีตสสวิราชจันทร์พิทักษ์เนี่ยท่านได้เรียก เจ้าหน้าที่ทุกระดับ
ครับ
มาสอบสวนไว้ทั้งหมดแล้ว ตั้งแต่ในขณะที่เป็นประธานปปช.ของสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ซึ่งรวมทั้งเรียก ผู้ว่าราชการจังหวัด ทั้งสองท่านนี้ มาชี้แจงด้วย ท่านหนึ่งถึงขั้นที่นั่งก่ายหน้าผากในที่ประชุม
ครับ ครับ อืม
เพราะไม่สามารถที่จะตอบคำถามต่อกรรมาธิการได้ ซึ่งผมคิดว่าการที่ท่านอดีตสสวิราชจันทร์พิทักษ์ท่านได้ติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันก็เพราะว่า คนที่ทุจริต กลับได้รับการแต่งตั้งให้มาเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ครับ
ซึ่งเป็น สมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติ <laughs> ที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านหมายมั่นปั้นมือว่าจะทำการปฏิรูปประเทศนี้
ครับ
เพราะสภานิติบัญญัติแห่งชาติมีหน้าที่ในการออกกฎหมายแทนสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
และมิหนำซ้ำยังมีหน้าที่ในการผ่านงบประมาณแผ่นดินในแต่ละปี และถ้าเรามีคนทุจริตอย่างนี้ เข้าไปนั่งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ถามว่าท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านจะประสบความสำเร็จในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างไร อย่างน้อยที่สุดคนที่ท่านตั้งเข้าไป แม้ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวปอ.ที่เรียนรุ่นเดียวกับท่านก็ตาม
ครับ
แต่ท่านก็ควรที่จะ คัดสรรสักหน่อย
ครับ
และเจาะให้ลึก ถ้าใครมีประวัติที่ไม่โปร่งใสแล้วท่านก็ไม่ควรที่จะแต่งตั้งเข้าไป แม้ว่า ในขณะนี้ปปช.ยังไม่ชี้มูลความผิดก็ตามแต่ กรรมการปปช.ก็ออกมายอมรับแล้วว่า สองสนช.ทั้งสองท่านนี้ อยู่ในข่ายที่ปปช.กำลังดำเนินการสืบสวนสอบสวน
ครับ
ซึ่ง ในปปช.ของสภาผู้แทนราษฎรได้ทำการสืบสวนสอบสวนเสร็จสิ้นแล้ว และมีหลักฐานชัดเจนว่าทั้งสองท่านพัวพันการทุจริต เพราะฉะนั้นท่านอดีตสสวิราชจันทร์พิทักษ์เนี่ย ท่านจึงไม่กลัว
ครับ
ในสิ่งที่ สมาชิกสภานิติบัญญัติผู้ทรงเกียรติ
ครับ
ประกาศว่าจะฟ้องร้อง
ครับ
ก็ยินดีนะครับและผมก็จะให้กำลังใจท่านอดีตสสวิราชจันทร์พิทักษ์
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วความร่ำรวยเนี่ยถ้าร่ำรวยมาโดยการประกอบอาชีพสุจริตอันนี้ไม่ติดใจเพราะถือว่าแต่ละท่านมีความภาคเพียรในการดำเนินการ
ไม่ติดใจครับ ครับเพราะว่าในสังคมเรามันก็มีคน หลายอาชีพประกอบกันนะครับถ้าร่ำรวยโดยสุจริตเราก็ต้องเคารพ
ครับ ครับ ครับ
แต่ร่ำรวยโดยการทุจริตแบบพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ผมไม่อาจที่จะเคารพได้และผมไม่เคยยกมือไหว้พันตำรวจโททักษิณชินวัตร
นั่นสิ่งที่มีการเปิดเผยในนิตยสาร Forbes Thailand ที่เปิดเผย 50 อันดับมหาเศรษฐีไทยประจำปี 2558 โดยบอกว่าแม้เศรษฐกิจจะเติบโตช้าลงแต่มูลค่าทรัพย์สินของมหาเศรษฐีไทย ทั้ง 50 อันดับกลับเพิ่มขึ้นราว 100,000 ล้านเหรียญสหรัฐหรือ 3.355 ล้านล้านบาท คิดเป็น 1 ใน 4 ของผลิตภัณฑ์มวลรวม GDP ส่วนใหญ่ร่ำรวยจากตลาดหุ้น ทั้งนี้ทำเนียบเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศไทยตกเป็นของนายธนินทร์ เจียรวนนท์จากเครือเจริญโภคภัณฑ์ CP ที่มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นอีก 9.73 หมื่นล้านบาทจากปีก่อน ส่งผลให้มีมูลค่าทรัพย์สินรวม 4.83 แสนล้านบาท ตามด้วยเจริญสิริวัฒนภักดีจากบริษัทไทยเบเวอเรจ มีมูลค่าทรัพย์สิน 4.36 แสนล้านบาท และอันดับ 3 เป็นของตระกูลจิราธิวัฒน์ เจ้าของธุรกิจในกลุ่มเซ็นทรัลมีมูลค่าทรัพย์สิน 4.12 แสนล้านบาท ตามด้วยเฉลิมอยู่วิทยากิจ กิติรัตนรัตวานิชชัยวันสันติพิรมภักดี ประเสริฐประสาททองโอสถและวิชัยศรีวัฒนประภา ขณะที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียังติดอันดับ 10 ด้วยมูลค่าทรัพย์สิน 5.7 หมื่นล้านบาท แม้จะถูกศาลฎีกาตัดสินยึดทรัพย์มูลค่า 4.6 หมื่นล้านบาทในปี 2513 จากคดีร่ำรวยผิดปกติแต่ยังติดอันดับมหาเศรษฐีไทยมาโดยตลอด สำหรับที่มาของความมั่งคั่งครั้งนี้มาจากการทำธุรกิจที่มี <coughs> มูลค่าระดับแสนล้าน ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเกษตรและอาหารอุตสาหกรรมเครื่องดื่ม ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ธุรกิจการเงินค้าปลีก โรงแรมและสายการบินรวมไปถึงสถานีโทรทัศน์โดยเฉพาะธนินท์ เจียรวนนท์ที่มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นถึง100,000 ล้านบาทจากราคาหุ้นที่ถือครองอยู่เพิ่มสูงขึ้น อันนี้ก็เป็นข้อมูลจาก นิตยสาร Forbes Thailand นะครับที่เปิดเผยออกมา ฉะนั้นความร่ำรวยตรงนี้ที่ท่านวัชระบอกว่าแม้ร่ำรวย มาโดยสุจริตก็ถือว่าเคารพในความร่ำรวยนั้นแต่ว่าในสิ่งที่ร่ำรวยจากการทุจริตไม่สามารถเคารพได้ในมุมมองของท่านเองในฐานะที่เป็น นักธุรกิจระหว่างประเทศมองยังไงครับ
คือ โดยปกติแล้วนะครับ
ครับ
ทุกคนเนี่ยก็มีสิทธิในการที่จะ ดำเนินชีวิตแล้วก็ทำมาหากิน เพื่อมาถึงรายได้
ครับ
นะครับ แต่ เพื่อที่จะมาเรื่องรายได้ และในการสร้างฐานะและความเป็นอยู่ของตัวเอง
ครับ
แต่ว่าถ้าหากว่า อย่างที่ท่านวัชระท่านพูดนะฮะ แต่ถ้าการหารายได้นะ นั้นน่ะ บน การกดขี่ จากการกดขี่นะ
ครับ
ของผู้ที่ด้อยกว่า นะครับ หรือการเอา สิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย ที่มันทำร้ายนะ คนที่ด้อยกว่า แล้วแต่ว่าตัวเองเนี่ยมีผลประโยชน์ ในการที่จะสร้างความร่ำรวย ผมก็คิดว่ามันไม่เป็นการถูกต้องเหมือนกันคือมันหลายซับหลายซ้อนนะพูดง่ายๆนะในการทำมาหากินนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าไอ้ความร่ำรวยปกติมากแค่ไหนก็ต่อให้ล้นฟ้าอะไร ถ้า ผมดูพื้นฐานแล้วนะของจากความ